บ่แม่นแนวละเมอเว้า สบายดีพี่น้อง มา Good morning Good morning เด้อ มาขับเครนนำกันนะครับเนาะ สบายดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อมา ขับเครนนำกัน บ่แม่นแนวละเมอเว้าว่าซั่นว่า ผมหยิกผมย้อยคือฝอยขัดหมอ นี่ว่า ใส่ก่อนเลยยังมาสอบครับสบายดี Good morning ครับวันจันทร์ที่20ครับวันจันทร์ที่20เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ มาแล้วกดไลค์กดแชร์กด sub กลงให้น้องพัน คนขับเครน Official ครับมามื้อนี้ครับคือเก่าแล้วพี่น้อง คือเก่าเห็นงานคือเก่าใส่เครื่องชั่วโมงกัน นะครับเนาะ มาฮอดจอดถึง นะครับ มาแล้ว พิมพ์ทักทายคุยกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้ออยากถามมีหยังครับ ผู้ใด ไปเรียนมาซุ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคำผาน คนขับเครน Official ตอนนี้อยู่ท่าเรือแหลมฉบังพี่น้อง อากาศกำลังดีครับลมพัดวีวี ลมพัดวีวีเลยนะครับ เดี๋ยวแต่เช้าเลยมัน บ่แม่นแนวละเมอเว้า เอา complete ครับมา สวัสดีไอ้สีนะครับสบายดี <laughs> หัวคำไหลไปเลยโอ้ยเจ้ากระไรโอ้บาปน้องลุงนะเจ้านายสี แนวว่าเป็นตาสัตว์แจกย้อนไม่ถ้าผมละเจ้า สวัสดีครับคิดว่าเด้อพี่ยัง นะครับคิดว่าคือเก่าแหละครับเนาะ ยอดจอดถึง คิดฮอดเด้ออย่าขับเคนคือเก่า มาครับมานะครับ ยัง ช่วงนี้งาน หลายๆครับช่วงนี้ผู้ใดมาขับเครนหลายๆครับงานนะครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานนะครับ บอกลูกบอกหลานนำนะครับท่าเรือแหลมฉบังเด้อ นะครับรับสมัครคนขับเครื่องมือนะครับผู้ใด จบปวสครับ นายคนดีสบายดีน้องไส้นะครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานนะครับ เนาะอยากจบปวสยังไม่มีการมีงานเฮ็ดนะครับ เนาะมาสมัครได้เลยครับเขารับหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหัวลากไม่ว่าจะเป็นคนขับเครนนะครับเนาะ เลยท่าเรือแหลมฉบัง นะครับพี่น้องสามารถ มีลูกถึงหลานครับ วุฒิปวสได้พี่น้องได้วุฒิปวสนะครับ วุฒิปวส ผู้ใดมีความสามารถนะครับผู้ใด นั่นอยากเห็นงานที่สูงนะครับ อยากเห็นงานที่สูงอยาก เห็นงาน มันก็จะคำผานหนึ่งมานะครับ คำผานคนขับเครน Official ตอนนี้ท่าเรือแหลมฉบังครับรับพนักงานได้พี่น้องเด้อ ครับฝากประชาสัมพันธ์บ่ว่าจะเป็นฮัตชินสันนะครับ โอ้ยหลายท่าพี่น้องหลายท่า ครับ มาโซกันนะครับยังมือเศร้าเด้อนะครับโอ้ ยอกโอ้ย กล้องแล่นหน้าแล่นหลังเลยพี่น้องนะครับ กล้องแล่นหน้าแล่นหลังเลย นะครับ มาคุยกันก่อนยามมื้อเช้า ครับ Good morning เด้อไอ้สีนายคนดีนะครับแล้วก็พี่ยังบ่ เกี่ยวกับคือเก่าล่ะครับเนาะ มันอยู่ในจิตวิญญาณละคนกับเคียน ถ้าผ่านเขามานี่14 15ปีละ อยู่เอเจนซี่แล้วมันจะบัง15ปีแล้ว แต่กลับมาเสียนะหมอลำก็ไอ้สี07นี่ จากผ้ามาเสียอย่างเสียนักร้องบ่เป็นตาสัตว์แตก5 ขวบ เนาะ เอานะครับเขาว่าแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ กดติดตามในคำผานน้ำเนี้ยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเนาะ นายคนดีผู้หนึ่ง <laughs> พามาเสียนักร้องก็เป็นตาสแตกนะ ขับเคียนอยู่ดีก็ได้มาเสียหมอลำหมดเลยโอ้ยปอบมึงเอ้ย นะครับ ครับอยู่ดีก็ได้มาเสียหมอลำ เนี่ยเอาเป็นตาสัตว์พี่น้อง เสียแล้ว มีฝีมือก็ว่าดอก เสียไปแล้วโอ้ย บ่อยากจะเว้า <laughs> บ่แม่นแนวละเมอเว้าเพิ่นว่า เอาอดเอาได้สีเจ้า <laughs> ว่าผมเสียไปทั่วไปทีบนะครับ เนาะโอ้ย เอาเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อนะครับ คือบ่ โอ้กันเขาเฮ็ดงานกลางเว้นนายคนดี เฮ็ดงานกลางเว้นนะครับ เฮ็ดงานตอนกลางเว้นเด้อพี่น้องนะครับ คือบ่ตกกลางคืน พี่วัสละ ตกกลางคืนยังยีกมาพวกนาย ซ้อสมองอีกแล้ว โอ้ ของเว้นของเว้นนายของเว้นบ่ได้ของขึ้น ของเว้นนี่ละ เดี๋ยวจอดถึงเงาพี่น้องมาขับเครียดนำกันเนาะ พี่เลดบูสบายดีครับโอ้ตกงาน ตกงาน บ่ละมีเวียกเฮ็ดจังซี่ล่ะ เนาะ เกือบเพื่อกันละนายคนดีเอ้ยเกือบตกงานด้วยกันละเฮาก็ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่วัชระทิมแขวก้อนหมู่ ไปกับนักร้องไว้ต่อยต่อยเลยพ่อใหญ่วัชระก็ได้ปอบขวานี่ พ่อเราก็คิดว่าเล่าเด้พี่บ้าตัวนี้คือบ่ไล่สดตะเกียบบ่ พี่บ้าตัวนี้พ่อเราก็คิดว่าจอดถึงเรานี่ล่ะพ่อใหญ่วัชระหำแหล่ <laughs> ไปเอารอดเอารอดน้ำเขา ไปใส่ก็ไปนะจนเขาไล่ออกก่อนมาโอ้ยปอบมึงเอ้ยบ่ห่วงงานหลักเจ้าของเลย เนาะพี่น้องเขาเนี่ยครับเนาะ มาเจอ ช่วงนี้กันใส่ชั่วโมงหนึ่งเครื่องชั่วโมงก่อน นะครับ ใส่เครื่องชั่วโมงก่อนว่ามันมีสีสันในการทำงาน ให้เวลาอันพุ่งเนี่ย พี่น้องเขามาเรากดไลค์ได้พี่น้องผู้ใดมาจอบ บ่ด่าคนดอกก็คือบักน็อต ด่าคนบ่เปลี่ยน เอาเบิ่งคำผานคำเขียนนำกันนี่พี่น้องขอบคุณ45ท่านนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ไอ้ผาแดงสบายดี <laughs> ผาแดงหำตุงมานี่ไหม <laughs> ว่ากันด้วยช่อง เมื่อกี้ไปพ่อไอ้ผาแดงโยช่องพ่อแดง นะครับพี่แดงซื้อไปเลยครับแม่ป๊อปปี้ครับ แม่ควันทวีกำลังโซกันอยู่ นะครับเนาะ คำผานในเหตุเวียกเนี่ยมือเศร้านะครับเนาะมือนี้ เขาเศร้าอีกอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแล้วเขาเด็กแล้วเขามาเข้ากับไปโซกันตอนเด็กบัด อันนี้ว่าโซกันตอนเศร้ากันนะครับ ผู้ใด อากาศอยู่เซพี่น้องรายงานตัวได้เป็นในอากาศบ้านเฮานะครับ พี่แหลมสะบังตอนนี้ก็ กำลังอุ่นๆพี่น้องครับ22 23องศากำลังอุ่น อากาศดีเลยอากาศดีพี่น้องอากาศดี ดีมากๆเลย ครับอากาศดีมากๆเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหยอดหูกัน พอเห็นหูได้ไปนอนได้หยอดลงหู เดี๋ยวสีเขียนกับเป็นสี่แหละพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับเนาะยกขึ้นยกลงยกลงยกขึ้นนี่แหละ ครับยกใส่หัวลากแน่ยกใส่รถแน่ หนาว หนาวโดนแมนอยู่ใน ปกติอยู่แหลมสบัง3 มื้อไหมล่มวีวี3 มื้อแล้วจัดแต่ว่าปีนี้หนาวพุ่นละตะกวันปีใหม่แม่โอ้ตาย มันสิได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วบ่เฮา สงสัยสิมีหิมะตกนี่พี่น้องนะครับ สงสัยนายคนดีสิเล่นสโนว์เลยบัดนี้ จะได้ใส่เสื้อโค้ทก็จัง ว้ายธรรมดาที่ไหน ตกมาปีนี้หนาวคักมาหนาวโดน 2-3 มื้อเลยแม่หนาวไหม โอ้ยปกตินี่ข้าวเดียวเนี่ย อันนี้หนาวโดนครับพี่น้อง
พี่ชายวสองพี่ชายมีตู้เข้ามาเปล่า
หรือว่าไอ้โจมันมียังหนิงก็ไป
เดี๋ยวแจ้งตู่เขามากันผู้เดียวว่างว่าตรงกันเลยโอ้เงินไหล
ลงเลนจีป่ะถามพี่ไอ้
ฟ้า02อ่ะ
อะไรอ่ะฟ้า02กระเป๋าเปล่าดูซีนนี่
เดินอยู่ฟ้า39เนี่ย
เป็นยังของมันเนี่ยว่าเสียงแมนตะกัน
ตู้ลงใหม่ละตู้เย็น เสียบปลั๊กใช่ไหมบอย ฟ้า02ก็เสียบทุกใบ
เดี๋ยวไปเราเดี๋ยวเปลี่ยนมองลงให้เขากัน ว่างตู้ว่าตรง
ไอ้เรื่องอย่าเข้ามาเลยเดี๋ยวชายเหมาทั้งวัน เออแก่ทำงานเยอะเด็กหนุ่มมานอน คอปเปอร์อะไรพี่เทพ
นอนยังไงวะเฮ็ดเวียกนำกันอยู่ โอเค <coughs> ซื้อแล้วพี่น้อง เร่งว่าซื้อเมื่อกี้เนี่ยมันมืดพี่น้องมันบังมุมเสียงมันบัง ตะเว้นซองตามันไม่เห็นหู คำผานหมัดใส่แว่นดำเรื่องก็เลยบังตานะครับ เดี๋ยวว่างไปนี่กันเรามาสัวกันเนาะพี่น้องเดี๋ยว คำผานหมัดใส่แว่นดำเลยยังมือสอบมันก็เลยบังตา บ่ใส่บ่ได้พี่น้องแว่นโอ้มันแสบตาแห้งนะครับ เห็นบ่ ก็เลย ฟังเสียงรถไปตาห่างวะ มุนว่าละซุ่มใน
มาโอเคโอเค
เขียยังมันนี่เนาะ <coughs> เอานะครับเรียบร้อยแล้วหนึ่งใบ ว่างยากหน่อยพี่น้องครับตู้มันบังตู้ซีสันมาบังทางหนามันก็เลยเห็นบ่ค่อยเห็นนะครับมันอยู่ในรูพี่น้องมันอยู่ในหูมืดตึ๊บเลย นะครับมันบังแสงอาทิตย์ แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาหลบเงา เอาคอมเมนต์มาบอกกันพี่น้อง คอมเมนต์มาสู่กันแน่นะจ๊ะ คอมเมนต์มาสู่กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ30ท่านนะครับตอนนี้นะครับเนาะมาเบิ่งคำผาน กำลังขับเครน Official อยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ยกตู้จากหัวลากลงมาใส่กล่องตรูนะครับเนาะ เอา มันหลักว่าจะเขามาเลยอย่าลืมกดไลค์คำผานเด้อพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์คำผานเนี่ยกด ติดตามกดปักกะลง นะครับคำผานคนขับเครน Official นะครับเนาะ ช่องมาตรฐานนะครับช่องดีช่องดัง ดังกันผุแตกครับเนาะ10 นิ้วน้อยๆของคำผานนะครับ ดังผู้แตกแหกกระเจิง <laughs> เราเอาคอมเมนต์เขามาคุยกันพี่น้อง เนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันครับ พ่อเอ็มไปเสียมันก็ไปเห็นเราผู้มือนี่บอกตัวนี้ ปกติจะสลอมากนี่พ่อเอ็ม นะครับ ผู้ใดมีความสงสัยยังถามเลยเด้อครับเด้อครับ เกี่ยวกับเคียนเกี่ยวกับระบบงานเกี่ยวกับ นี่ครับขับจังใดเป็นจังใดมาจังใดก็สัวกันเข้ามาได้นะครับสัวกัน ทำกันไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใด มีอหย่าง พี่ชายาชาลีเสียน สบายดีครับ สบายดีเด้อพี่น้องป้องไป มาเบิ่งคำผานกับเคียน บ่เสียเงินดอกพี่น้องมีความรู้นะครับ ได้ความสนุกได้ความม่วนไปนา บ่เสียเงินคือกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อไม่เสียตังค์นะครับเนาะ หลานไม่เสียตังค์นะจ๊ะครับ เนาะ เบิ่งกันวิธีการเบิ่งขับเครนสิเบิ่งเป็นยังไง เว้าถึงเมียข่อย จะมาพิมพ์แม่นเด้อ แล้วเว้าถึงอีปอบน่ะพระเอ็มไว้ก็มือนี่ปอบทั้งวันนี่หมากผู้สบายดี <laughs> ทีมงานจบสูงแม่นทีมงานจบสูง สูงต้องนี่จนขาสั้นเบิดเนาะสบายดีครับเนาะหมากผู้แฟมิลี่ครับสบายดีเด้อทีมงานจบสูง <laughs> ทีมงานจบสูง สูงตัวจนขาสั้นอุ่นเนี่ยยอย บ่สูงยังไงจนขาสั้นขึ้นมา ขาสั้นเบิดเลย คันเว้าเรื่องการเลี้ยงงานพ่อเอ็มเราบ่ค่อยสนใจดอก คันเว้าเรื่องอีปอบนั่นน่ะทางบึ้มมาหลดคอมเมนต์จากมาแต่ไสหาขัวมันนี่ ปานนั้นว่าบ่มักเขา ปานนั้นว่าบ่มักเขาแต่ว่าไปจอบเบิ่งเขาคู่มื้อนี่ปอบมึงเอ้ย เป็นตาขาบ่ เอาเว้าเพื่อนแม่ลูกพี่ของนี่ละมื้อนี่ เนาะ ปานนั้นว่าบ่มักเขาไปจอบเบิ่งเขาคู่มื้อโอ้ยกูเงือดไหล <laughs> มันข้างไข่เลยพ่อเอ็ม มื้อคืนเพิ่นอารมณ์ดีตัวน้องคกมือเพิ่นขอมาทักทายเพิ่น เด็กเพิ่นเด้น้องคกมือ <laughs> น้องคกมือสาวผู้เล่า <laughs> ตะกี้เพิ่นข้างไข่กันตอนตะกี้เพิ่นนำไปจอบเขาคู่มือเขาไล่สดโอ้ยปอบมึงเอ้ย เฮ้ย เพิ่นนำไปจอบเขาคู่มือเด้เฮ้ยตะกี้น้องคกมือนะครับ เนาะ เมื่อคืนเขาก็มาทักเพิ่นในซ่องพี่น็อตว่าเพิ่นดีใจแห้ง อาขวามันเนี่ย เอานะครับ อย่าลืมนะล่ะพี่น้อง อย่าลืมไปซอยกันเด้อเฮ็ดเพลงเพราะว่า นายคนดีไปเฮ็ดเพลงซอยเขาหรอบ่ <laughs> เพลงใหม่อีกสองซิงเกิลท่านนี่ปล่อยบ่มีงบพัฒนา เอามีงบมาขอหมู่เฮ็ดเพลงเพลงจะขวางมาขอหมู่อยู่โอ้ ไว้ล่ะดักแฟมิลี่ไปซอยเขาหรอบ่ เพลงจะขวางเพลงจะขวางมาขอหมู่เงือดกระมองนั่นเลย โดยเลย ตอนนี้มันละเป็นนางเอกแวนโอ้ไปแต่นั้นน้องแกล่ะเพลงแก เดี๋ยวตอนนั้นของแกอยู่น้องโคกมือเขาจะเป็นฟังอยู่ ใครก็อีปอบมันอยู่เพียง โอ้ยผ่านพัฒนายังโอ้ย ปีกว่าเราต้องมาร้องเพลงนี่ บ่ทันได้เห็นหูเห็นห้างเห็นหยัง ไล่สวดเว้าพื้นคนนี่สุดยอด ร้องเพลงมาว่าเดียว ไล่สดเว้าพื้นคนนี่ด้วย ไล่สดไว้คนนี่คัก ร้องเพลงนี่มาว่าเดียวอ๋อ เป็นเด็กคือเกียงนี่หัวหน้า ในการดู ไล่สดเว้าพื้นคนนี่ด้วยไว้ก็มือ ร้องเพลงว่ามีพัฒนา ปวดกับบานน้ำไม่ดอก เอามักกับมักเสียกับเสียเด้อพี่น้อง <laughs> มักแผลมักมันนี่ก็จะว่าเลย เอาเขามาสู่ รายการเขาเขียนเอาก็พี่น้องก็ต้องสนใจน้องแม่งแนวเป็นตะสเตียกตรงนั้น ครับ ในตู้สันนะพี่น้องเด้อตู้40ตู้10ฟุตนะครับเนาะ ตู้20ฟุตเมื่อกี้จับตู้เง่านะครับตู้40ฟุต แล้วก็มีเง่าก็นั่นครับตู้45ฟุตพี่น้องส่วนมากเขาบ่ค่อยใส่กันเนาะมันเปลืองพื้นที่ นะครับ เปลืองพื้นที่ตั้งเรือเขา ตู้45ส่วนมากเขาใส่แต่ตู้40กับ20นี่ standard นะครับ40ฟุต กับ20ฟุต standard ขอเงินไปทำเพลง แล้วก็ด่า FC แม่นแม่นถูกต้องไง ย่ำอยากได้ไปขอเขา ย่ำอยากไปด่าเขา ซุปปอบนะครับโอ้ย ย่ำเขานั่นแน่กันย่องถ้าว่าย่องเขาด่าเนี่ยกันไม่เป็นไรหรอวะ ก็ซัวแต่ไปเขาด่าวะเนี่ยโอ้ยกูละเงิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องยังเด็ก เด็กแม่เนี่ยมัน3วันละตัวหนึ่ง มันเคืองคนละตัวหนึ่ง นี่มันเด็กนี่ยัง น้องยังเด็กอะไร เด็กหาแต่มัน30กว่าละตัวหนึ่ง เขาเลี้ยงกับเพี้ยนเขาไม่ต้องสนใจมัน แม่ว่าเป็นแต่สเตียก เนาะ ตู้สั่นได้พี่น้องไอ้ตู้20ฟุตนะครับ ตู้20ฟุตหรือว่าตู้เฮียนตู้สั้นเท่าเนี่ย20ฟุต ตู้20ครับมาอย่างว่าสุดปัด โอ้ลันลันโอ้หนักหนักจนลัน <laughs> ลัน เป็นเรื่องปกติพี่น้องครับ มันลัน เพราะมันเป็นน้ำระบบโซ่มันเป็นสลิงนะพี่น้องนะครับมันก็ลันธรรมดาไม่ต้องย่านหรอก ตอนย่านไหนมันลันแห้งกับหำหดเด้อซุ่มซึ่ง หำหดเบิดละนาย พ่อแม่หำหดหมดนะจ๊ะว่าสันว่าสันว่า <laughs> โอ้กูละเงิน เงินง้อหมอแตก ว่างแห้งว่าไรพี่น้องครับตู้ทั้งสินค้าในเขาสิมุน นะครับ จากไปยังเรามันเป็นประแดกมันแตกมันให้ประแดก อุปกรณ์ทางการเกษตรนี่วัดนี่พี่น้องครับเพราะว่าจะเป็น เขาเป็นน้ำเป็นผลไม้รากไม้ นาบักทุเรียนนี่โอ้ยยางเข้าไปใกล้หอมกุ๊บเวลาตู้เย็นนะครับ ตอนนี้ที่เป็นลำไยพี่น้องนาลำไย มันนี่มีเป็นช่วงๆตอนฤดูการเก็บเกี่ยว ตอนนี้ที่เป็นลำไยเลยพี่น้องได้กำลังระบาดส่วน <laughs> ตู้ใดส่งลำไยหอมกุ๊บพุ่นละย่างไก่ ลำไยเนี่ยบักทุเรียนเนี่ย แล้วก็พวกอาหารทะเลแช่แข็งครับอันนี้ที่เป็นตู้ธรรมดานะพี่น้องเด้อครับตู้จานดาบธรรมดา แล้วก็นี่มีตู้ reefer ตู้ reefer คือตู้เย็นเท่านี้ล่ะตู้เย็นตู้ขาว เนาะมันนี่มีเครื่องทำความเย็นในตัวนะครับ ตู้วันนี้อุณหภูมิก็ลบ20ลบ18ครับประมาณ ติดลบนะครับ เนาะเพราะว่าอาหารต้องแข็งมันล็อกตลอด แล้วก็มาเสียบไฟให้ทา เนาะ -18พอดีพี่น้องเด้ตู้รีเฟอร์เฮาหรือว่าตู้เย็นเฮานี่ ไว้ เสียบแข็งไว้อันนี้ตู้ธรรมดาพี่น้อง ใส่ของแห้งครับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวก
เก็บเอาโอเค
ของใส่ทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อเสื้อผ้า
ไม่อะ
หน้าผม
คือที่บอกหนึ่งต้องเข้ายกทีมไปเลย
อันนี้ที่เป็นของทั่วไปครับตู้ 40
คนขับเครนมาแล้วเนี่ย ขึ้นไปขยับแล้ว
แล้วเวลาคนเขาเขียนไปแล้ว
เอ๊ะเลยว่ากีนเขาเข้าอยู่ก็เลยกำลังจะถอยหลัง บอก จากนั้นก็
อันนี้เอาว่ากองพักไปครับเตรียมตัวสิไปลงเรือได้พี่น้องเด้อนะครับ เตรียมตัวสิไปโหลดเรือ พักไว้อยู่ในลานตู้นะครับ เตรียมตัวจะไปโหลดเรือนะครับนะ เรือว่าท่านนี่เขาเดี๋ยวเรือเขา อันนี้เตรียมตัวสิไปโหลดเรือพี่น้องนาท่าแก้งสว่างครับ แก้งจังปังกระทันตาห้าครับฟังลำ ฟังบุญรับบุญเขาแล้วนะครับ ลำบุญเขาแล้วฟังพี่ท่านในเขาครับ เขียนยกบูมเขียนไงกำลังยกบูม
เดี๋ยวรอให้ยกทีมเชื่อมเสร็จก่อนก็ได้
อันนี้อาทิจีเขียนหน่อยกำลังสแตนบายครับเตรียมตัวนะครับ มาคุยกันก่อนเข้าไป ให้มันตากันเสียบตา เสียบตาได้พี่น้องครับยังมือสอบแดดแห้งๆนะครับ ขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หาผลประโยชน์กับตัวเอง สร้างมันถอนในมันต้องเจมดอก เนี่ยผมเป็นตาสเตียกนะครับ เนาะ ใช่เป็นดำมือก็ว่าพี่น้อง บ่ใส่บ่ได้เสียบตา เจอเสียงตะเวนเข้าไปเนี่ยโอ้ยตั้งสะท้อนหัวคำพันนี่เหลี่ยมมองเลยล่ะ ขอใส่เล็กน้อยพี่น้องนะครับอีกจัก5 นาที ให้มันได้จักครึ่งชั่วโมงพอดี เวลาทำการแสดงนะครับมันบ่หลายดอกพี่น้อง มาว่ากันมื้อละน้อย คิดฮอดกันวันละน้อย ทยอยหักกันให้นาน ห่างล้านกิโลฟัน เมื่อคืนบางนัดของขึ้นในเมื่อคืนนะครับไอเอ็มสบายดี สบายดีทิศพัน ทิศพลันพญานาค พญานาคยังได้ เวสีเราจมหาเจ้าอยู่เวสีกับบักใน ไอเอ็มไปเสนามาสันว่า ถามหาอยู่ ก็ว่าไปน้ำนองมาลีแล้วล่ะว่าสันว่า ก็เรียกว่าก็เรียกโอเค อุปกรณ์การขับก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเขามากไอ้กว่านี่แหละเดี๋ยวสิผมถ่ายให้เบิ่ง นี่สิมีนี่แหละครับเนาะ เบาะคนขับผู้ใดพี่น้องนี่เบาะคนขับ นี่มันนี่เป็นกระจกได้พี่น้องครับกระจกอ้อมเลยกระจกอ้อมข้างอ้อมเอวนะครับเนาะ นี่จอยสติ๊กนี่เขาเรียกว่าจอยสติ๊กใส่ขวา นะครับจอยสติ๊กใส่ขวาแล้วก็ตัว control มัน นะครับล็อก unlock ปาเล่นเกมไม่ได้คำพันทั้งนี่ เอามาจอยสติ๊กใส่ขวานั่งนะครับกระจกได้พี่น้องลุมเป็นกระจกได้พี่น้อง เนาะ ห้อมล้อมด้วยห้องกระจกครับห้องแคบๆนึงครับประมาณ เมตร20คูณเมตร20พี่น้อง ของว่าไงกันมีกล้อง control กันนี้มีแอร์มีคอมพิวเตอร์มีคอม มีแอร์ แล้วก็อ้อมห้อมล้อมด้วยกระจกนะครับ อันนี้มากระจกเบิดเลยพี่น้อง มันมีอย่างไรนะมีแต่แอร์ มันมีแอร์ไว้เลยครับเปิดต้องเปิดครับมันบ่ทัน มันร้อน หำเมียกเบิดละก็สิเฮ็ดเวียกแล้ว ก็ต้องเปิดมีซ้ำนี่แหละพี่น้องครับมี ห้อง control ห้อง control มันมีอย่างไรพี่น้อง control room เฮ้ยจมไปในทุกเบื้องพี่น้อง ทดสอบ แล้วบวกอาจารย์ว่า เฮ้ยจับไปนี่ทุกเบื้องนะครับ เดี๋ยวอีไหลมันอยู่ส่งสตรอเบอรี่ใส่ คอนเทนเนอร์ <laughs> มันส่งมารถ มันส่งมาแน่อีก กูเด้อเอา ส่งมาส่งมา ส่งมาอีจมให้มันดอก ส่งมาส่งมา เฮ้ยจมใส่มันดอก ส่งมาเลยเด้อ เอามันส่งมาเลย มีปองเหี่ยววะมีเปิดประตูก็ห้ำเลยแล้ว สิไปย่านหยังก็ไล่เหี่ยวเสือ หดมันเบิดเลยล่ะลูกพี่ เป็นกันเป็นกันอยู่นั่นมันเป็นหยังได้เหี่ยว <laughs> หดมันเบิดเลย ปองเหี่ยวเปิดประตู ปองเขานั่นล่ะเปิดออกมาเมื่อกี้ก็ สวนเลย บ่ได้ยากจักเม็ด ง่ำเหี่ยว ยำเงี้ยวไม่ยากอย่างเม็ด นะครับเราจับไปนี่ก็สิได้ลงไปเบียกก็ได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้เบียกดนมื้อนี้ครับ ครับ3 พัก 6มื้อนี้ เฮ็ดเวียก6ชั่วโมงนอน6ชั่วโมงมื้อนี้ <laughs> นี่สบายปานม้ามื้อนี้นะครับมันหลายคน เฮ็ดเวียก ครับ3ชั่วโมงนอน6ชั่วโมง แล้วมาขับอีก3ชั่วโมงแง่นี่กลัว อ้วนที่ตายแล้วที่แจกเขา8เที่ยงถ้าได้คำไม่พี่น้องมื้อนี่ คนมันหลายพี่น้องคนมันหลาย นะครับแล้วเครื่องมือมันจัดหน้าคนเต็มเครื่องมือ ครับ3 พัก 6นี่พี่น้อง เฮ็ดงาน6ชั่วโมงเบียก6ชั่วโมงเนี่ยมื้อนี้ มันจะจื้อ เดี๋ยวจะไปกวนช่องพ่อแดงเล็กน้อย เดี๋ยวจะไปกวน
รถที่จะมาย้ายตัวหน้าโกดังไปครับ
ครับ3เบรก6เนี่ย
เรายังไม่ได้ไปเหรอพี่สามวัน ยังเลยยังไม่มาเลยครับ
เอาพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวเรียก
เดี๋ยวมีคนมาเปลี่ยนเราพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่เขามา โซกัน ขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่มาโซกันได้ขอบคุณไอซีขอบคุณแม่เอ็มขอบคุณดักแฟมิลี่ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณนายคนดีน้ำนะครับ ที่มาโซกันนะครับเดี๋ยว มื้อนี้ว่างๆขึ้นนำอีกนะครับมื้อนี้มัน เวลาบ่พอพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิลงไปแล้วเดี๋ยวเขามาเปลี่ยนก่อนนะครับ เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนรอบแล้ว เอาว่างๆมื้อนละวันหยุดมื้อนค่อยว่ากัน เปียกเบียร์ไปน้ำไล่สดไปน้ำนะครับมื้อนพอกันได้พี่น้อง บ๊ายบายครับบ๊ายบาย